กินลาบเลือดกับข้าวเจ้า สุดยอด ส่งกันดีๆ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวป่า กินข้าวป่า
โอ้ อันนี้สุดยอดเลยเสียไหม รับรองเหม็น เหม็นขี้
โอ้โห มันเจ็บท้อง ไปกินไข่เน่าแล้วเจ็บท้องแล้ว
พี่น้อง
มันต้องเอาไปปิ้งอีก
แซ่บ
แยกออกแล้วเอาไปปิ้งอีก
ใส่ไข่เน่า เจ็บคอบ่ มันเน่าบ่น่ะ
เน่าแล้ว
โอ้ย ของมักเลยครับมันเน่าเนาะ เน่าแท้
ไปหากันฟ้อน
เป็นเหนียว
ไปหาพังฟ้อนเขาดีๆ เลย
นี่บ่
เน่าแบบดำขี้หลีแห้งคัก แบบเขียวๆ นะ
โอ้ เจ้าน่ะ
เออ เน่าคักอันนั้นน่ะ อันนี้บ่ปานใดอันนี้ มันไข่ลูกอันนี้ ไข่ลูก ไข่ลูก
อ๋อ ยังบ่เน่าอยู่
ที่เขากินกับตำบักหุ่งเด้ ไข่ลูกเลย
บ่ได้กระทั่ง
มันบ่แม่นเน่าหั่นน่ะ ไข่ลูก
บ้านดู
โอ้ เนี่ย ทำไมเน่ามา
ฮะ
แบ่งได้ให้
ไข่ลูก
ไข่ลูกนะ
เอาได้มาได้แบ่งกันน่ะ เอานี่มาให้น่ะ
เดี๋ยวให้ตาเสมไปจุด
หยัง
ข้างหนึ่งทางลัดบ้านดูเนี่ยต่อ แม่พวกใหญ่
อยู่ไหน
มีฮอดเผิ้ง มีฮอดนิ่ม
มาบ่จัดแม่ เป็นหยังมื้อนี้ เอาเลยเนาะ ได้ออกมา
ได้ไง ได้ไง
จะปั๊มเมืองดอกต่อตัวนั้น
แต่ยังย่านไอ้เต่าเลย
ใหญ่ว่ะ
ใหญ่
เอาไป ใหญ่บัดเฮาก็
ครับ ครับพี่น้อง ข้าวหมดติ๊บพี่น้อง ตั้งอย่างไร มันแซ่บ กินข้าวป่าหมดอยู่นี่
เขาก็บ่ติ๊บ
หน้าเป็นโตเห็นบ่ เอามาเพิ่นแหน่ เอาจ้า
โอ้ สามเป็นโตแล้วบ่ข้าวนะ เอามาสามเลย โต เอาหมดละหนึ่ง
เพิ่นให้กินหมานจังหวะนี้
เน่า
โอ้โห
เน่าก็เน่าแล้ว
คันอบใส่หมูน่ะ แต่ต้นกับรอเขาแล้ว ไข่เทียงกันเรียบร้อยเลย
โอ้ อุตส่าห์ตั้งตาตั้งตาบ่อยากกินข้าวแน่
คนมัน
ใส่หมูเต็มที่
ตัวยางไปทั้งเสียงนั่นนะ ตอนมักอยู่ทั้งเสียงนะ โอ่งอะ เข้าไปในสวนยาง
คนดังจวกๆ วันนี้ก็มาแล้ว
ใส่หมูก็อุบให้เปื่อยๆ แหน่ สั่งใส่หมูยังได้ยำก็บ่ขาด
มันบ่
ตำบักหุ่งกินดีกว่า
ต้มไป อุบไปเลย
อุบไปเงินเนาะ
ลูกค้าสั่งเขาอุบ มันก็อุบไปสักโลนึง 2 โลก็บ่เสียหายเลย เขาสั่งแล้วมันว่าแต่ละมื้อ
โทษนะครับ สวัสดีครับ ก็ตะเหิง
ว่านะ
หน่วยตุ้มก็ตะเหิงบ่
บ่ทัน
คือว่า
เอาเด้อพี่น้อง ส่ำนี่แหละครับ จักนาทีจักชั่วโมงเลย
มีบางมื้อก็มีเนาะ